อันนี้คืออะไรคะ
ฟุตวาล์วค่ะ ฟุตวาล์วทองเหลือง
ฟุตวาล์วทองเหลือง
เป็นแบบสปริงนะคะ
แบบสปริง
หรือว่ารังผึ้งแต่เป็นแบบว่าทองเหลือง ก็จะมีถึงไซส์4 นิ้ว นี่นะคะ เป็นฟุตวาล์วค่ะ สปริง ทองเหลือง
และสำหรับวัสดุที่ทำจากทองเหลืองนะคะ มันก็ดีตรงที่มีความแข็งแรง ทนความชื้น แล้วก็ยังป้องกันสนิมอีกด้วยค่ะ ส่วนตะแกรงสแตนเลสนั้น มันก็ช่วยดักตะกอนไม่ทำให้สกปรก ตัวฟุตวาล์วสปริงทองเหลืองตัวนี้นะคะ เขาใช้กับตัวเก็บน้ำใต้ดินหรือว่าบ่อน้ำเพื่อการเกษตรนั่นเองค่ะ จึงมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาได้มาตรฐานอุตสาหกรรมแน่นอนค่ะ นอกจากฟุตวาล์วแล้วก็ยังมีข้อต่ออื่นๆค่ะ เช่นเช็ควาล์วสปริงทองเหลือง ตัวนี้เป็นช่วยป้องกันไม่ให้น้ำย้อนกลับนั่นเองค่ะ ใช้กับตัวมิเตอร์น้ำ ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ หรือระบบท่อนั่นเองค่ะ และทุกครั้งของการใช้งานนะคะ เราก็ควรที่จะหมุนเกลียวของเขาให้แน่น เพื่อป้องกันการรั่วซึมค่ะ และข้อควรระวังอีกนิดนะคะ ก็คือตัวทองเหลืองเขาจะไม่ทนกับสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวบอลวาล์วที่แม่ค้าถืออยู่ในมือนี่เลยค่ะ นอกจากพวกข้อต่อแล้วเราก็ยังมีตัวอื่นอีกนะคะ หากสนใจ inbox เข้ามาได้เลย